สวัสดีครับผมสวัสดีลูกค้านะครับผมที่มีรถเกี่ยวคูโบต้านะครับผมที่เจออาการปัญหา เทอร์โบพังบ่อยนะครับผมวันนี้มาติดตั้งนะครับ ให้ลูกค้าอยู่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็จะมาแนะนำขั้นตอนการถอดนะครับถอดยังไงถอดให้ง่ายนะครับผม วิธีการถอดของช่างนะครับผมเครื่องมือมันก็จะใช้หลายแบบหลายอย่างนะครับผมก็คือเราต้องถอดดึงเขาออกมาเลยนะครับ ท่อไอเสียมันจะมีน็อตเดิมอยู่นะครับน็อตเดิมนี้จะถอดยากนิดหนึ่งครับลูกค้าต้องใช้ความพยายามนะครับผมมันต้องใช้เครื่องมือแล้วก็ใช้ไหวพริบนะครับ ก็จะถอดออกมายกลูกแบบนี้เลยนะครับก็คือช่างจะถอดแบบทั้งเซตออกมาเลยแล้วก็มาประกอบด้านนอกนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็กำลังประกอบให้อยู่นะครับผม ก็ทุกอย่างใส่ที่เดิมนะครับเวลาลูกค้าทาประเก็นน้ำมันก็ใช้กาวนิดนึงนะครับทาพอประมาณนะครับอย่าไปทาเยอะเดี๋ยวมันจะไปตันรูน้ำมันนะครับ ท่ออย่างนี้นะครับที่แนะนำว่าต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอยากให้มันช่วยระบายเรื่อง ความร้อนนะครับผมระบายความร้อนได้ไวนะครับผม ก็คันนี้เป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับผมน่าจะไม่ถึงพันชั่วโมงนะครับทุกอย่างยังใหม่หมดเลยนะครับลูกค้าแต่เทอร์โบพังนะครับ ก็ลูกค้าไปถามศูนย์อยู่แล้วนะครับว่าราคาเทอร์โบก็ สองหมื่น นะครับผมประมาณนี้ นะครับแต่ทีนี้ลูกค้าก็ว่าเอ้ยมันแพงเพราะว่าศูนย์ก็ขายขาดไม่ได้รับประกันนะครับสำหรับเทอร์โบช่างบิ๊กอัพสเต็ปหรือเทอร์โบเดิมนะครับผมมีนะครับปีนี้มีร้านเราอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผม ลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเทอร์โบพังให้ลูกให้ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เทอร์โบรถเกี่ยวนะครับมีทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่หกสิบ หกแปด เจ็ดศูนย์นะครับผมมีนะครับผม ก็ เทอร์โบยังใหม่อยู่ นะครับ ตอนนี้อาการที่มันพังคือมันจะไม่สามารถซ่อมได้ บางคนจะถามช่างว่ามันมีอะไหล่หรือมี แบบอื่นซ่อมไหมจริงๆชุดอะไหล่ มันไม่สามารถซ่อมได้แล้วนะครับผมเพราะว่าใบเขาเรียกว่าใบมันฟาดแล้วนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าใบมันฟาดแล้วนะครับ ถึงแม้ใส่ชุดซ่อมไปก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผมส่วนใหญ่โบพวกนี้เขาจะเรียกว่า เปลี่ยนนะครับพังเปลี่ยนพังเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมนี่ก็คือรถยังไม่ถึง หนึ่งพัน ชั่วโมงเลยนะครับผมรถเกี่ยวคันนี้นะฮะ คือยังใหม่อยู่เลยนะครับผม ที่มันมีปัญหานะครับผมจากที่ช่างบิ๊กสันนิษฐานนะครับอาจจะมาจากความร้อนหรือเปล่านะครับผมความร้อนมันสะสมอยู่ตรงนี้นะครับผมกับท่อหม้อพักเดิมนะครับเนี่ยที่ช่างแนะนำให้ลูกค้าซื้อท่อโล่งไปใส่นะครับผมมันจะช่วยได้นะครับเพราะว่าเวลารถเกี่ยวเราเร่งรอบสูงนะครับผมเราไม่ได้เหยียบยกเหมือนรถไถนะครับแต่เราเร่งไว้ตลอดเร่งไว้ทั้งวันบวกกับความร้อนอุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับผมมันจะร้อนนะครับความร้อนมันจะสะสมบริเวณนี้นะครับเยอะนะครับดังนั้นช่างบิ๊กก็จะแนะนำนะครับผมเพิ่มเติมให้ มีท่อแต่งนะครับผมมีท่อแต่ง ที่จะช่วยระบายความร้อนมันก็จะช่วยยืดอายุของเทอร์โบได้นะครับช่วยดีเลยนะครับผมเดี๋ยวคนว่าเฮ้ยถ้ามันดีจริงทำไมศูนย์ไม่ทำมานะครับผม ถ้ามันดีจริงทำไมศูนย์ไม่ทำความเกความร้อนมาให้ด้วยนะครับผมเนี่ยอันนี้คือคำถามจากผมด้วยนะครับผม ทั้งๆที่รถไถทุกอย่างมีเกความร้อนมีที่วัดอุณหภูมิแบบแจ้งอุณหภูมิณเวลานั้นณตรงนั้นได้แต่ทำไมอุปกรณ์ไม่กี่บาทศูนย์ถึงไม่ทำมาให้นะครับผม ที่มันพังนะครับที่ช่างเจอนะครับอาการที่เราไปดูเมื่อกี้ส่วนใหญ่จะมาจากความร้อนนะครับคือมันร้อนสูงเกินแล้วบูชนะฮะบูชในไส้เทอร์โบนี่แหละ มันอ่อนตัวเพราะมันจะมีบูชทองเหลืองอยู่สองตัวนะครับผมมีบูชหน้ากับบูชหลังทีนี้พอความร้อนสูงก็เหมือนเราเอาไฟเผาเหล็กไว้ตลอดมันก็จะร้อนมันก็จะอ่อนตัวนะครับผมบวกกับรอบเทอร์โบที่สูงด้วยนะครับผมก็ทำให้ใบเทอร์โบฟาดนะครับเทอร์โบรั่วไวนะครับผม ที่ช่างบิ๊กแนะนำเป็นท่อโล่งก็ดีหน่อยนะครับผมช่วยเรื่องระบายความร้อนออกจากบริเวณนี้นะครับผมได้ไวนะครับผม หรือใครจะมองมุมมองอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับผม แล้วก็มาเล่าถึงประโยชน์ของมันนะครับผม ก็จะยกใส่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยลูกค้า เราประกอบเรียบร้อยแล้วก็จะยกใส่ นะครับผมวิธีการติดตั้งไม่ยากนะครับแต่ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับผม ทุกอย่างตรงรุ่นนะครับผมเทอร์โบ up step ปีนี้เราได้ทำ step ใหม่มาล่าสุดนะครับผม เนื่องจากปีก่อนๆเราก็เห็นปัญหาแล้วปีนี้เราก็ได้สั่งบริษัทให้ผลิตนะครับผมเทอร์โบที่มันดีกว่าปีที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวลูกค้า จะว่าผมปีที่แล้วผมซื้อมาแบบนั้นแบบนี้ปีนี้ทำไมมีแบบนี้มาอีกแล้วนะครับคือเราเห็นปัญหาเราจะแก้ให้มันตรงจุดไปเพิ่มเติม เพื่อให้มันทนกว่าเดิมนะครับผม
เขาเลยก็
ครับก็วิธีประกอบนะครับผมไม่ได้ยากนะครับลูกค้าช่างก็ใช้แบบเครื่องมือบล็อกนะครับงอเก้าสิบนะครับก็จะยิงไปตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับผม ได้ทุกตำแหน่งเลยมันก็จะง่ายนะครับสำหรับใครไม่มีก็ต้องใช้ ประแจก๊อกแก๊กนะครับค่อยๆไปเรื่อยนะครับที่ลูกค้าถอดยากนะครับผม เดี๋ยวก็ใส่ที่เดิมได้เลยนะครับท่อน้ำมันน้ำมันใส่ที่เดิมได้เลย
เยอะกว่าเยอะ
นะครับผมครับหลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับก็จะมีคอท่อด้วยนะเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูคอท่อก่อนนะครับว่าก็ใส่ประมาณนี้บางคนซื้อไปนะครับถอดไม่ถึงจะใส่ไม่ได้นะครับลูกค้า เนี่ยครับผม อันนี้รีวิวให้ดูเลย นะครับใส่ประมาณนี้เลยคือต่อจากตูดเทอร์โบเลยนะครับยิงตรงลงท่อพักเดิมเลย นะครับผม ครับประมาณนี้นะครับขอท่อเราก็มีขายจะเอาไปใช้เทอร์โบเดิมก็ได้หรือใครมีโบแต่งก็สามารถอัพได้นะครับผม ตั้งนะครับอยู่ที่คุณหานนะครับผม ครับของเดิมถอดไว้เลย จัดของใหม่อย่างเดียว ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบ ร้านเราอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับอีกรอบใครอยู่ใกล้ก็วิ่งมาซื้อหน้าร้านได้ ลูกค้าจะมาซื้อตอนกี่โมงก็ได้ให้แต่โทรมาบอกล่วงหน้านะครับผมถ้าเป็นช่วงฤดูเกี่ยวเก็บเกี่ยวก็ขายได้ตลอดนะครับ ตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนนะครับได้หมดนะครับผมโทรมาล่วงหน้าเลย นะครับผมประมาณนี้ ครับอันนี้ก็เทอร์โบพังนะครับเวลาลูกค้าสตาร์ทช่วงแรกก็จะมีควันขาวอยู่นะครับเพราะว่าต้องรอให้น้ำมันในท่อไอดีใน ฝาทรงฝาสูบในหลอดวาล์วแห้งก่อนนะครับผมก็ใช้งานไปสักพักนะครับผม ใส่แบตหน่อย ไม่ต้องตกใจนะครับ พวกเทอร์โบขาดนะครับผม ต้องใช้ไปจนกว่าน้ำมันจะแห้งนะครับผม เพราะน้ำมันยังไปค้างท่อไอเสียใบวงใบวาล์วฝาทรงฝาสูบอยู่นะครับผม ก็อีกครั้งนะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ยังไม่ถึงพันชั่วโมง เทอร์โบพังแล้วนะครับ ก็แนะนำนะครับ ลูกค้า จากประสบการณ์ก็เรื่องความร้อนนั่นแหละครับสำคัญที่สุด เอาเลย ครับผม ช่วงแรกก็จะควันขาวหน่อยนะครับผม ก็ต้องใช้งานไปไล่สองไร่นั่นแหละครับผม กว่าควันจะหายนะครับผม กว่าจะไหม้หมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้า
ตกใจมาเลย
สำหรับใครมีรถเกี่ยวอยู่นะครับผมก็อยากให้พึงดูเรื่องน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เช็คตลอดนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับผมอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบขอบคุณครับ